ครับก็ กราบสวัสดีกันเนาะครับกับท่านผู้ชมช่องชุมพลคนรากหญ้าเนาะครับ ก็นานเนาะครับ ช่วงนี้ก็เฮ็ดคลิปห่างๆเนาะครับ ก็บ่ได้หายหน้าหายตาไปไสครับก็ อยู่ในสวนนี่แหละครับเพราะว่าช่วงนี้เป็น หน้าแล้งเนาะครับ พืชผล ระยะสั้นเนาะครับ ปลูกไว้เนาะครับมันก็ต้องดูแลเนาะครับ ก็ได้บ่ได้ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิป ให้พี่ให้น้องปานใดเนาะครับเบิ่งปานใดเนาะครับก็ โดนๆเนาะครับมาเที่ยเนาะครับมื้อนี้ก็มา อัปเดตสวนเนาะครับสวนฝรั่งเนาะครับเป็น แปลงที่สองก็ว่าได้เนาะครับอยู่ที่ขอบบ่อเนาะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะครับ ครับนี่เป็นสภาพ ขอบบ่อเนาะครับในหน้าแล้งนะครับนี่ครับ หน้าแล้งก็จะ แห้งๆหน่อยนึงเนาะครับ ก็บ่ชุ่มชื่นสดชื่นปานใดแต่ว่า นี่ครับสวนฝรั่งอยู่นี่ก็จะ สามสิบต้นเนาะครับปลูกไว้เนาะครับ อายุ หกเดือนแล้วเนาะครับ ดินตรงนี้จะเป็นนี่ครับสภาพดินเนาะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งสภาพดินก่อนนะครับอย่างที่เคย ถ่ายเบิ่งนะครับนี่เป็นกรวดนะครับมันหิน กรวดบวกเหนียวปนทรายเนาะครับ ไม่ค่อยจะมีสารอาหารหยังเนาะครับก็ ต้นไม้แปลงนี้ก็ค่อนข้างจะจะโตซ่าเนาะครับ แต่ว่าก็ ก็เป็นที่น่าพอใจเนาะครับ นี่ครับต้นฝรั่งอายุหกเดือนเนาะครับ นี่ครับก็จะเริ่ม ตัดเนาะครับ ตัดแต่งกิ่งเนาะครับ ตัดแต่งกิ่งเพื่อเอาไว้ลูกเนาะครับ เพื่อไว้ลูกแล้วเนาะครับอายุหกเดือนนี่ครับก็ดอก ดอกเยอะครับก็จะได้ทำการ ปิดทิ้งเนาะครับ คัดเลือกไว้เนาะครับ ก็จะเอาลูกไว้แล้วนะครับนี่ครับ เป็นลูกเล็กๆเนาะครับ ก็จะได้ทำการ คัดไว้เนาะครับกิ่งละลูกก็พอนะครับ ต้นนี้จะเอาไว้ประมาณสัก สามสี่ลูกเนาะครับ อายุเขาก็ ต้นว่าท่านแข็งแรงสมบูรณ์เต็มที่นะครับ ครับก็ดอกมาเต็มนะครับแต่เขา ก็จะต้อง ปิดทิ้งเนาะครับ ก็จะเอาไว้กิ่งละลูกก็พอเนาะครับ ครับฝรั่ง อายุหกเดือนเนาะครับก็จะมีมะเขือแซมเนาะครับ มะเขือนี่มื้อเช้าก็เก็บไปขายเนาะครับ เก็บเกือบจะทุกวันเนาะครับมีเวลา ปลูกแจมๆแซมๆกันไว้เนาะครับนี่ครับ ต้นสภาพอายุ หกเดือนเนาะครับ ก็จะต้นนี้จะบ่ได้ตัด ตัดยอดเนาะครับเพราะว่าเขา ออกดอกมาก่อนเนาะครับก็เลยบ่ได้ตัดยอดนะครับนี่ครับเอาไว้กิ่งละ ลูกเนาะครับนี่เวลาห่อก็จะคัดออกให้เหลือลูกเดียวนะครับ ครับ อายุหกเดือนเนาะครับ จะไว้ผลเลยเนาะครับเพราะว่าอยู่ที่การบำรุงเนาะครับ อาจารย์บางท่านก็บอกว่าต้องถึงปีเนาะครับ ถึงจะเอาไว้ได้เนาะครับนี่ครับ แต่ว่าประมาณหกเดือนเขาก็ จะเอาไว้แล้วนะครับ ลูกนี้ก็ใกล้จะพอห่อแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะเด็ดทิ้งทั้งหมดเนาะครับนี่ จะไว้แค่กิ่งและลูกพ่อนะครับ เอาไว้เยอะบ่ได้ครับเดี๋ยวต้นจะโทรมนะครับ อายุหกเดือนนะครับ ได้แค่นี้เนาะครับเพราะว่า ดินเป็นสภาพดินที่ เขาต้องปรับปรุง ก่อนนะครับนี่ครับจะกบฟางนะครับ จะมีปุ๋ยคอกมีแกบนะครับ ดินจะชุ่มอยู่ตลอดนะครับนี่ นี่ครับ การให้น้ำก็วันเว้นวันนะครับช่วงนี้ นี่ครับ ฝุ่นปุ๋ยคอกดินจะ เป็นดินเหนียวนะครับแต่ว่าก็เริ่มจะร่วนร่วนซุยแล้วนะครับ เขาก็กบด้วยฟางนะครับเพื่อ เก็บกักความชื้นนะครับ มาอัปเดตสวนเล็กๆให้เบิ่งนะครับบ่ได้ อัปเดตให้กันเบิ่งโดนแล้วนะครับ การปลูกกะ ปลูกไว้ครับปลูกไว้ได้กิน ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับนี่ครับ ต้นนี้จะตัดแต่งนะครับ เขาจะตัดตรง เขียวต่อน้ำตาลนะครับ นี่ครับถ้าเขาจะตัดทำผลนะครับ เขาจะตัดตรงเขียวต่อน้ำตาลนี้นะครับ พอตัดแล้วนะครับเขาก็จะ แทงยอดไม้นะครับ นี่ครับพร้อมกับ ดอกนะครับวิธีเฮ็ด ฝรั่งให้เป็นอยู่ตลอดปีนะครับเขาจะบ่ใส่วิธีโน้มกิ่งแล้วก็รูดใบนะครับเพราะว่า วิธีนั้นจะต้องได้หาไม้ค้ำนะครับ จะต้องได้ใส่ไม้ไม้ค้ำนะครับ เป็นต้นทุนแล้วก็เป็นการเปลืองแห้งเขาอีกนะครับ ถ้าเขาตัดแต่งกิ่งเอา เขาจะแข็งแรงนะครับ กิ่งจะบ่ค่อยหักนะครับ นี่ครับ ที่เขาได้ตัดไป เขาก็จะแตกออกมาเลยนะครับถอดยอดออกมาแล้วก็เป็นดอกพร้อมเลยนะครับ ครับ สวยงามทางด้านนี้ก็จะ อัปเดตนะครับสวนให้เบิ่งกัน แค่นี้พ่อนะครับก็ พ้อกันคลิปหน้านะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตาม นะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ชุมพลคนรากหญ้ากะ ขอสวัสดีกันเช่นเคยครับ